โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม 7 Days to Die นะครับ ผม Na ConNor เช่นเคย จะว่าเช่นเคยก็ไม่ได้ นี่ถือว่าเป็น EP แรกที่เราได้พบกันนะครับ โอ้ ได้เสื้อผ้ารองเท้า อ๋อ นี่คือ ปกติผมเล่นคนเดียวนะครับ แต่ว่า มันเบื่อเบื่อ เพราะว่าเบื่อเบื่อก็เลย มาเรามาทำ คลิปดูบ้างนะ เผื่อมีคนเขามาคุยกับเราบ้างมันจะได้ไม่เหงา ตัวนี้ก็ โอเค แต่ก่อนผม กระตุกเหรอ 30 เฟรมครับ โอเค ยังตั้งค่าไม่ดูนะครับว่าผมตั้งอะไรได้เปล่า คือ อยากอัดนะ ใจจริงคืออยากอัด อยากอัด อยากเล่นกับคนดูบ้าง โอเค ดูครับ ผ่านหรือเปล่า เอ้า โอเค ต่อไปนะครับ ครับ แผ่นไฟ โอเค ใส่ไปก่อนครับ วันนี้ใส่ไปก่อน โอ้โห ภาพมันได้ไหมอ่ะ กลัวว่าเวลาซอมบี้บวกแล้วมันจะไม่ได้อะครับ ตอนนี้เอาต้นไม้สักต้น สักครึ่งต้นก็ได้ โอเค น่าจะได้แล้ว ครับผม ได้อาวุธมาแล้วนะครับ ได้อาวุธมาแล้ว ต่อไปก็ Gather small stone small stone ตะกั่วเหรอ มาทำไม นี่สอนผมเล่นหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้จับนานเลย โอเค มี spear ไม่ใช่ spear มี bow และ arrow นะครับ เฮ้ยเรามา ได้ธนูมาแล้วครับ โอเคเขายังทำเหมือนเดิม โอเค ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก เคยเล่นตั้งแต่อัลฟา1เลยไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะอัลฟา1คราฟเฟม ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ อันนี้เขา ตั้งได้เลยเหรอ อ๋อ กด E อ๋อ E pick up อ้าว อัปเกรด อัปเกรด โอเคครับ เป็น small stone ว่าไม้มันสำคัญนะ ไม้สำคัญอยู่ ก็เอาไว้ก่อน เผื่อไว้ทำ wood frame เงี้ย ไว้หนี ไว้ไต่ โอเค stamina ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ โอเคครับ เป็นภาพเป็นทื่อๆนะ ว่าตั้งค่าแบบนี้น่าจะได้อยู่ โอเคครับ อีกหนึ่งก้อน อีกหนึ่งก้อน หิน หิน โอเค แคมป์ไฟ ทำไมตรงนี้มันเป็นทุ่งหญ้าโล่งกว้าง เดี๋ยวน่าจะฟาร์มบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้9โมงยังไม่ไปไหนมาไหนเลย โอเค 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 รีบแล้วครับ รีบแล้วครับ มาแล้ว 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 โอเค ใช่แล้วครับ เขาต้องให้ใช้ไหมเนี่ย ยังเนี่ย local trader อ๋อ ทางนั้นครับ แต่ว่าก่อนอื่น แจ็คพอต เฮ้ย ก็ได้อยู่ คอสตัน สวัสดีครับ อ๋อ โอเค ไม่ได้มีอะไร ของหนังสือ paper ครับ เรา craft spear ได้ยัง spear trap ส่วน spear ขาดหินอีกแล้วเหรอ หินอีกแล้วเหรอ เพราะบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีนะครับ อย่าเผลอไป อันนี้เสียงเป็นยังไงบอกด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรก เนื้อเน่าไม่เอา มีเราก็ได้ตะแกรงด้วย ตะแกรง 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 โอเค ต้องรีบก่อนนะครับ ถังขยะ ได้ไหม เพราะมันมีกระดูก ก็ เย่ได้อยู่ ก็ใส่ไปเลยสิครับ อ๋อ ทนความหนาว เฮ้ย อ้าว แย่แล้วสิครับ อ๋อ กดผิดนิดหน่อยไป ผมว่านี่ดีกว่านะ นี่เราก็สครับไป ได้หนังมาด้วย ไม่น่าจะ อุ๊ย เพราะว่าไม่น่าจะมีหรอก มั้ง ไม่น่าจะมีหรอกครับ ถ้ามีมันน่าจะมาแล้ว โอเค แล้วอยู่ โอ้ยหินมาแล้วครับ สเปียร์เรา โอเค อู้ หมา อุ้ย หมา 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 โอ้แจ็คพอตเลย แจ็คพอตเลย wood frame แต่ก่อนเลย โห แจ็คพอตเลย ต้องเอา wood frame ไว้ก่อน ยังเหมือนเดิมไหมเนี่ย อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ เอาเลยครับ เอาเลยครับ 20 20 20 โอเค อุ้ย อ๋อดีไม่เป็นอะไม่เป็นอะไรไม่เป็นใช่ไหม โอ้โหโอ้โหมันมาแล้วค่ะพี่น้องครับ ว่าจะไม่สู้เลยนะก็ไม่ได้อยากจะสู้เท่าไหร่หรอกแต่ว่า เอาจริงดิ โห แจ็คพอตเลย ตื่นเต้น ไม่น่าเลยครับโอ้โห10 โมงแล้ว10 โมงแล้ว ยังไม่ทำอะไรเลย10 โมงแล้วครับ โอเคเราต้องรีบฟาร์มรีบฟาร์มแล้วก็รีบไปหา trader ครับ อันนี้ไม่สนละไม่สนละ อะไรอะไร แล้วกระดูกเหรอ โห โหรีบร้อนเนี่ยรีบร้อน ก็ไม่รอไง ค่อยๆเคลียร์ไปก็ได้ ไม่เคลียร์แล้วครับ อุ้ย ไม่มีไม่จะเสร็จ pick lock เหรอ mark ไว้อันนี้มี pick lock ต้องว่าไงต้องมี safe มี safe เป็นธนาคารครับ safe เซฟ ไม่ใช่สิ โอเคมีกล่องแล้วกัน อ้าว มอน pick lock โอเค เปิดแล้ว โอเคนะครับ โอ้โห ไม่คุ้มกับ การกลับมา สักเท่าไหร่ เลยนะ อ๋อนี่ไงนี่ไง ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ ใครเอากระดาษมาไว้ โอเคเก้าอี้เอาไปทำอะไรก่อน โอเค หมดแล้วเฮ้ยใต้ดิน ตื่นกันเลยเหรอ ผมว่าไม่อยู่ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ ทำให้ชีวิตดีขึ้น โอเคครับ อันนี้ไป นี่ไปครับ ตะกั่วไม่ได้ใช้ สนไม่ได้ใช้ กระดาษ ตะแกรง เพจ คอฟฟี่ น่าสนใจอยู่ โอเค กระดาษไว้ก่อน โอเค ไปแล้วครับ เที่ยงแล้วอ่ะ จะเที่ยงแล้วครับ นี่อะไร ไม่รู้ จำไม่ได้อะ โอเคครับ ข้ามน้ำข้ามทะเล ก็ทำมาดีนะ เอาจริงๆแบบ ถ้าคิดไปถึงภาคแรกที่ผมเล่นนะ ถ้าจำได้คือมัน ทีแรกเขาทำมาจาก Minecraft ไง แบบเหมือนลอกแบบมา จาก Minecraft แล้วทีนี้ก็พัฒนามาเรื่อยๆ โอ้ ถือว่าดีนะครับเนี่ย อ๋อ ไฟเบอร์แพนนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะได้อยู่ แอโร่ 13 ครับ ไป มีสะพานเหรอ อ๋อ ก็มีซอมบี้ เขาเห็นเราแล้วอ่ะ ตอนนี้เรามีวูดอยู่ 55 นะครับ เอ๊ะ แล้วก็ gunpowder น่าจะเก็บไว้เฉยๆ โอเค เอ๊ะ เหมือนมันจะเปลี่ยนรูปร่างได้นะ อุ้ย เขาจะเปลี่ยนรูปร่างได้นะครับ ไม่ได้อะ ไม่รู้ จำไม่ได้อะ ทำไง เมื่ออัลฟา 20 หรือ 19 อ่ะ เขาให้ เปลี่ยนได้แล้วอ่ะ ตอนนี้เห็นมีอันนี้ทิ้งเลย ไม่ ทิ้ง โอเค หิน 19 กระตุก โอเคครับ ขอนิดนึงนะ เพื่อความอยู่รอด โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้โห นี่ไง โอ้ render ช้ามาก โอ้ render ช้ามากครับ อันนี้เพิ่งเกิดหรือกำลังตายเนี่ย ถือว่า render ช้านะ โอเค อ๋อ เราอยู่ ชายแดนเหรอ อยู่ชายแดนนี่ เราอยู่ชายแดน เราอยู่ชายแดน น่าจะเอาเมล็ดสนมาด้วยนะครับ มาปลูกไว้ใหม่ เขาให้ ทำให้ตัดด้วย โอเค ปิดประตู สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย โอเค เตรียมสร้างมาสัก3แล้ว โอเคครับ โห โห จริงจัง ได้เหล็ก โอ้ พิกล็อก และต้องกลับไปนะ ต้องกลับไปจริง ได้พิกล็อกครับ ขอรูทหน่อยนะ ไม่ได้เหรอ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรอะ อ๋อ แต่ว่าแสงสี ผมว่า เขาทำมาดีมากๆเลยนะครับ ดูดีดูเงาดูเงา โอเค ไม่น่าจะมีอะไร เขาไม่น่าจะให้เราวางบล็อกด้วยใช่ไหม เออ ใช่จริงๆด้วย โอเค ลงแบบสไปเดอร์แมน โอเค มีเก้าอี้สำนักงาน นี่เรารูทก่อนไปเจอ trader ด้วยนะ โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ได้ ไม่นี่ไม่ได้ ปกติ โอเค ไม่น่าขึ้นมาเลย โอเคครับ ปูนน่าจะมีนะ อิฐหินปูนทรายจริงด้วย ขอไม้ครับ เบอร์รี่เหรอ ไม่เก็บก็ได้มั้ง อุ้ยอะ เฮ้ย เขาให้ว่ะการคราฟ นี่คือตู้อะไรครับ Station Schematic เฮ้ย อ๋อว่าเสียงธงอ๋อเสียงธง อ่ะ อ๋อกระตุก มีโคมีถ่านครับ ไม่มีถ่าน อันนี้เราใช้ทำอะไรอ่ะ ก็คือแบบ บอกตรงว่า เล่นมาแต่ไม่เคยเข้ามารับ quest อย่างนี้เลยนะ อันนี้เอาได้ไหมนะ เห็นไม่ได้เหรอ สวัสดีครับคุณ trader เจนนะครับคุณเจน ฮัลโหลเฟน How can I help you? I see your inventory. ก็มีอะไรอ่ะมีอะไรขาย มี gunpowder 20อ่ะ ผมก็มีนะ ก็มี Molotov ครับ อันนี้คือจำนวนใช่ไหมวงเล็บ โอเคมีขาย36อ๋อ มีเบสบอลมีไม้ อ๋อมีมีด ผมว่าเราน่าจะต้องการมีดอยู่นะ pick lock อันละ300 บาท โอเคครับ
Oh, are you leaving so soon? I was hoping we could hang out a while.
นี่ถ้าเราขายเราต้องขายยังไงครับ อันนี้อะไร อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงจำนวน อ๋อ อ๋อนี่ฐานก็ขายได้นะ โอเคเข้าใจแล้วครับ อ่ะ กดผิด
Sorry, but I've never heard of a Stimpak.
ก็ job นะครับเป็นเคลียร์ซอมบี้ เบิร์ด supply เคลียร์ซอมบี้กับ supply อ่ะไปทิศเหนือ ขุด supply ก็ได้
You look like you could handle yourself. Oh, I would kiss you, but
เจอกันนะ ครับคุณเจน
apocalypse hygiene and all.
ตอนนี้ผม ขออนุญาต ไปตั้ง รกรากก่อนนะครับ คือเขา โห เอ้า โอ้บัตรสิตาย ก็ตายเลยเหรอ โอเคครับ เวลานี้ 15 นาฬิกาเราไป เรากลับมา โห ซอมบี้เยอะจัง repair ได้ไหม repair ได้ โอเคครับ ว่าเราน่าจะสร้างที่พักใต้ต้นไม้นี้สักพักนะครับ เอาไหมเอาไหม ขึ้นมาหน่อยแล้วกัน จะได้เห็น ทั่วทั้งสารโลก อ๋อนี่ไง อ๋อ thank you โอเคครับ เออมีไก่ด้วยอ่ะ ถึงไหมอ่ะ ไม่เห็น โอเคครับ เอากล่องมา กล่องแรกน่าจะเป็น หินแล้วกัน พวกไม้หิน ไม่ ของคราฟ ตัวนี้ น่าสครับไปเลย อันไหนสครับได้อีก เอ๊ะ กาแฟเหรอ อันนี้ เอาไป สร้างเป็นขาสองครับ ต้องการมีดอยู่นะ ต้องการอยู่ อันนี้เบสโร อ่ะ อันนี้ด้วย โอเคครับ ไม่รู้จะเอามาทำไม คอฟฟี่ เทน้ำมัน ไม่ น้ำมันเอาไปตรงนี้ครับ ไม้ ไม่ต้อง ไข่ ธนูเหล็ก เหล็กเอาไว้ อันนี้เอาไว้ ไว้ครับ โอเค นี่สิครับ กระป๋อง gunpowder โอเค ที่สองจะเป็นอาหาร วิตามินนี่ อ๋อเขามีบอกแล้วว่า ช่วยอะไรอ่ะ อันนี้ไงใช่ไหม ก็มีไข่ครับ แลน ไฟเบอร์ทิ้งไปได้ โค้ชโอเคครับ หนังครับ อันนี้เป็นพวกอาหาร พวกกินได้ พี่ล็อก ยังไม่ไปดีกว่าเนาะพี่ล็อก โอเคครับ นี่ ขัดหินเหรอ ได้เลยขัดหิน 11ครับ โอเคตอนนี้เวลา 16 นาฬิกา ชาเวล ชาเวล เอาแพน3เพิ่งโยนออกไปอ่ะ ครับ มา ขอตัดไม้แป๊บนึง 5 โมงเย็นแล้วเหรอ ผมว่าผมควรตั้งนาฬิกาใหม่นะ เอาสัก 24 ชั่วโมงในเกมเป็น 1 ชั่วโมงครึ่งดีไหม 1 ชั่วโมงครึ่งในชีวิตจริง